ตัวนะ แต่ของเกื้อมันกระโดด เฮ้ย ได้กุ้ง ได้กุ้งอีกแล้ว ได้อีกแล้วครับพี่ ตัว
ไอ้เกลือดู
เดิม ตัวของเกื้อปลา
<laughs>
เดี๋ยวนะ โดดไปไหนแล้ววะ
อย่าพูดวะ
อ๋อ เกื้อนี่ เกื้อนี่ เห็นไหมเนี่ย นี่ เอ้ย เร็ว เฮ้ย ตัวคล้ายๆของเกื้อจัง
กุ้งมันก็เหมือนกันหมดทุกตัวแหละเกลือ
เฮ้ย ได้สองตัว
เกลือทำแบบพี่เสือค่ะ แบบส่อนกุ้งนะ วิ่งมาจากทางนึงแล้วไปอีกทางนึงนะ นะทำแบบพี่ซื้อนะดูแล้วมันจะได้ ยกขึ้นวับ
พี่ซื้อก็ได้ปลาน้อย เฮ้ยได้ พี่ซื้อก็ได้ปลาน้อย ใช่เหรอ ไหน เนี่ยมันเต้นอยู่ แมงน้อย โอ้ยเกื้อขอโทษ เดี๋ยวนะโดดไปไหนแล้ว พี่ซื้อเกื้อปล่อยแมงน้อยนะ
ครับ
เออเนี่ยซื้อได้ นี่กุ้ง
มานี่แม่จะสอนทำพิธีเอามือลงไปอย่างนี้
รู้อยู่ รู้จักเป็น
ตับอย่างเงี้ยตวัด
เดี๋ยวนะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงเนี่ยอีกอ่ะ
ไหนใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไหน
นี่
เฮ้ย เฮ้ยได้เยอะว่ะตานี้
เอาไปนี่ไหมเอาไปทำกุ้งเต้น
ไม่เอาได้แค่
ไปทำอีกหลายๆรอบ
5 ตัวเอง
ไปทำอีกหลายๆรอบ ก็ทำแบบพี่ซื้อนะลูก เอออย่างนั้นแหละ <laughs> เนี่ยทำแบบพี่ซื้อนั่นน่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ไหนครับ
ใช่เหรอ นี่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 
ไหนครับมาดูสิ
ขอหาก่อนนี่นี่นี่ไหนเกลือดูหน่อย
ไหนตัวแรกที่แกได้
นี่นี่ อ๋อนั่นเหรอ
มาเอามาใส่เลยครับ
มันก็ได้เหมือนกัน
อย่าเรียกน้องว่าแก
เฮ้ยโดดโดด โดด โดดไปไหน
ลงน้ำไปแล้ว
จริงเหรอ ใช่เหรอ
ไปทำมาอีกครับ
โอ้ไม่ได้เลยโอ้สนุกอะ ไม่เป็นไรฉันได้ตั้ง5
สนุกกว่าเล่นเกมในโทรศัพท์ไหมครับ
สนุกสนุก เฮ้ยอย่าเดินเซล้มดิมันก็ไม่ได้แม้แต่หินดินทราย ได้แล้ว ได้แล้ว
เครื่องมันตักง่ายนิดเดียวอะ
ได้2 ตัว ไม่ได้สาม
แสดงว่าบ่อนี้มีกุ้งเยอะเดี๋ยวแม่จะเอาสะดุ้งมายก
ไม่ต้อง
เขาเรียกยกยอไงลูก
รู้แล้วเอาแค่นี้ก็ได้เยอะเฮ้ย อันนี้ได้เป็น10เกลือ เกลือดูดิเห็นไหมเนี่ย1 2 3เต็มเลย
ไปล้างก่อนทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แม่จะบอกแม่จะบอกมานี่
ตานี้ได้5 ตัว แม่ตานี้ได้5 ตัว
มานี่แม่จะสอนมานี่
กุ้งก็หาย
น่ะทำมืออย่างเงี้ยตวัดตวัดตวัด